สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนห้องเตรียมอนุบาล สัปดาห์นี้มาเจอครูเพนกับครูไม้ค่ะ ค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วยท่องแดนอาเซียน อาเซียนเป็นการรวมตัวของ 10 ประเทศได้แก่ ประเทศบรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย และเวียดนามนะคะ ค่ะ สาระที่เด็กๆเรียนรู้มีอยู่ 5 สาระด้วยกันค่ะ สาระที่ 1 ธงอาเซียนนะคะ ธงอาเซียนเป็นสัญลักษณ์ของ 10 ประเทศอาเซียนนะคะ ประกอบด้วยสีน้ำเงิน สีแดง สีขาว และสีเหลืองค่ะ ค่ะ สาระที่ 2 นะคะ ตราสัญลักษณ์ ตราสัญลักษณ์อาเซียนเป็นรูปรวงข้าวสีเหลือง 10 มัดรวมกันอยู่บนพื้นวงกลมสีแดง ล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาว และมีตัวอักษรคำว่าอาเซียนอยู่ตรงกลางใต้ภาพนะคะ ค่ะ สาระที่ 3 คำขวัญ คำขวัญอาเซียน 1 วิสัยทัศน์ 1 เอกลักษณ์ 1 ประชาคมค่ะ ค่ะ และสาระที่ 4 นะคะ เพลงอาเซียน เพลงประจำชาติอาเซียนคือ เพลงที่ประเทศอาเซียน 10 ประเทศ ใช้รวมกันคือ เพลงวิถีแห่งอาเซียนนะคะ และสาระที่ 5 ค่ะ ภาษาอาเซียนนะคะ ภาษาอังกฤษ คือภาษาทางการที่ใช้ในการพูดติดต่อสื่อสารระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง 10 ประเทศค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยค่ะ ใบงานที่ 1 นะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพตราสัญลักษณ์อาเซียนค่ะ ใบงานที่ 2 นะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพธงอาเซียนค่ะ ค่ะ เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมอัดคลิปหรือส่งรูปถ่ายมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยค่ะ ค่ะ สัปดาห์นี้ครูเพนกับครูไม้ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย